ทางกองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพิ่นได้เตรียมจัดกิจกรรมงานเดินวิ่งการกุศล Eagle Run Wing ยี่สิบเอ็ด Minimarathon Series สองพันยี่สิบสี่ เพื่อระดมทุนนำรายได้มาปรับปรุงสวนอินทรีย์สราญกองบิน ยี่สิบเอ็ด ให้มีความพร้อมในการพัฒนาเป็นปลอดใจกลางเมืองอุบลราชธานีค่ะ ที่บริเวณสวนอินทรีย์สราญกองบิน ยี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นาวาอากาศเอกประนตคุณอนันต์ผู้บัญชาการกองบิน ยี่สิบเอ็ด นาวาอากาศเอกถนอมศักดิ์ศรีรังรองผู้บัญรองผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด นาวาอากาศเอกผู้วนัยมโนปาเสนาธิการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดกิจกรรม Eagle Run Wing ยี่สิบเอ็ด Mini Marathon Series สองพันยี่สิบสี่ ค่ะโดยเพิ่นมีการกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่ที่บริเวณภายในกองบิน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งนี้เพื่อ นำเงินรายได้นะคะ ระดมทุนนำรายได้มาปรับปรุงสวนอินทรีย์สราญกองบิน ยี่สิบเอ็ด ให้เกิดการพัฒนาสู่ปอดแห่งใหม่ใจกลางเมืองอุบลราชธานี และก็เพิ่มพื้นที่สาธารณประโยชน์ในการส่งเสริมการออกกำลังกายแก่พี่น้องประชาชนโดยเพิ่นมีการแบ่งเส้นทางการแล่นออกเป็นสองระยะนะคะ ก็คือระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร และก็ระยะ ห้า กิโลเมตร ซึ่งผู้สมัครทุกรายการนะคะสิได้รับเสื้อที่มีการออกแบบอย่างสวยงาม โดยในปีนี้เพิ่นมาในธีมสีน้ำเงิน ดำขาว และก็ผู้ได้ เข้าประกวดผู้ได้เข้าแข่งขันค่ะสิได้รับเหรียญทองเป็นที่ระลึกอีกนำนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังได้จัดเวทีเสวนาจากผู้บัญชาการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้ร่วมกับภาคเอกชนและกับผู้สนับสนุนกิจกรรม ได้มีการกล่าวถึงความสำคัญในการพัฒนาสวนอินทรีย์สราญของกองบิน ยี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะ ให้เป็นพื้นสีพื้นที่สีเขียวและเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางเมืองอุบลราชธานีอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนทั่วไปนี่ได้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรง ส่งผลให้เกิดการมีสุขภาพที่ดีค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายโดยชมรมนักวิ่งและนักท่องเที่ยว รวมไปถึงประชาชนที่สนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะสมัครได้ทาง Facebook Page นะคะ Eagle Run Mini Marathon Series นั่นเองค่ะ ผู้ใดสนใจกับไปสมัครน้ำเพิ่นใดนะคะ เพิ่นสิจัดแลนมือวันที่ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือปีหน้าบอกถึงปีหน้าคือจังสีไกลนี่ได้ค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงคือมืออื่นมือฮื้อนี่แหละค่ะ
ค่ะนะคะ ผู้ใดมักแล่นเนาะกิจกรรมแล่นค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าหนาวเนาะไปแล่นแล้วมันก็จะเฮ็ดให้ร่างกายเราอบอุ่นแข็งแรงนั่นเองนะคะ
ค่ะ อบอุ่น